สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ ก็วันนี้นะจะมาเปิดดวงนะคะ ปักษ์แรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ให้กับชาวพฤษภนะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีนะคะ แบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยค่ะ เป็นดวงที่เหมาะคนที่มีประเด็นความรักนะคะ กองแรกเนี่ยเป็นตัวตนของชาวพฤษภนะ กองที่สองนะคะ ตัวตนของคนรักค่ะ บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับขึ้นเป็นเจ็ดถ้วยกลับหัวนะคะ ดีขึ้นนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้มีภาระเยอะในชีวิตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือว่าเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ที่ประเดประดังเข้ามาเนี่ย ช่วงนี้จะดีขึ้นค่ะ จะเคลียร์ได้ แล้วก็ถ้าใครที่มีความสับสนวุ่นวายในใจก็จะได้รับความชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ มาดูที่พลังงานของคุณนะในกองแรก เด็กถือดาบค่ะ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีความคิดที่เป็นบวกด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้ ถ้ามีอะไรเข้ามาคุณก็พร้อมที่จะลุยนะคะคิดบวกแล้วในเรื่องราวของการสื่อสารเหมือนกันเมย์ก็มองว่าคุณมีความกระตือรือร้น มีความ active ค่ะ ที่จะพูดคุยกับคนรัก มีการตัดสินใจอะไรที่ชัดเจนนะคะ แบบมี passion นะคะ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่สิบถ้วยกลับหัวนะคะ ใครที่รอคอยเกี่ยวกับ commitment ที่มากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์การแต่งงานมั่นหมายอะไรแบบนี้ได้ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความมั่นคงนะคะ เช่นเดียวกัน คุณวางแผนไว้แล้วว่าคุณต้องการจะทำอะไรในชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงเวลาปลายปีแบบนี้นะคะ ใบต่อมาเป็น Temperance นะคะ ช่วงนี้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะมี balance คุณรู้สึก happy แล้วก็พึงพอใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องสุขภาพ หรือว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ คุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะคะ คิดบวกมากขึ้น ไปสุดท้ายเป็นไพ่ The Fool ที่กลับหัว แต่ว่ามันมีบางประเด็นที่เป็นเรื่องใหม่ๆ เข้ามาเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบใหม่ๆนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ในจุดๆนี้เมย์มองว่าถ้าเรายังไม่ได้แบบพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าเราไม่ได้แน่ใจก็ควรจะรวบรวมข้อมูลทุกอย่างก่อน ก่อนตัดสินใจเนาะ และถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ ก็อาจจะหมายถึงการต้องพูดคุยกันนะคะ ปรึกษาหารือกันก่อนตัดสินใจเหมือนกันนะคะ มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณเนาะ มาดูไพ่ของเขาบ้างค่ะ มาใบแรกเนี่ยได้เป็น The Star เลยนะคะ ไพ่ดีมาก ช่วงนี้เขาจะมีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะคะ มีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ ในสายงานประสบความสำเร็จ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยเนาะช่วงปลายปีแบบนี้ ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์เมย์มองว่าเขามีความหวังมากในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าคุณเคยมีปัญหาการหมายถึงการเยียวยาจิตใจนะคะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็มองว่าดีนะ แต่ว่าแฟนคุณเนี่ยจะติดปัญหาเกี่ยวเรื่อง passion ที่มีมากเกินไปนะ เขาอาจจะค่อนข้างใจร้อนหรือว่าพยายามที่จะผลักดันอะไรบางอย่างนะคะ ให้เป็นไปตามใจเขา ถ้าช่วงนี้เขาดื้อหรือว่าเขาค่อนข้างจะเผด็จการก็ทำใจเผื่อไว้นะ เพราะว่ามันเป็นไปตามพลังงานที่เขาได้มา คือเขาค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง แล้วก็อยากจะผลักดันสิ่งต่างๆที่มันอยู่ในใจออกมาให้มันเอ่อ ประสบความสำเร็จอะนะคะ แต่ถ้าในเชิงความรักก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เขาถือถ้วยใบใหญ่มาให้คุณ คนคนนี้มีความจริงใจกับคุณนะคะ เป็นความรักที่จริงใจมากๆ แล้วก็พร้อมจะมอบให้เลยไม่ต้องรอนะคะ ไม่ไม่เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาที่ว่าคบใครก็ต้องรอนะคะ แต่คนนี้เขาพร้อมมอบให้คุณอยู่แล้ว ถ้าคุณมีอะไรก็พร้อมช่วยเหลือด้วยนะคะ เขามีความรักที่เมตตาต่อคุณด้วย แล้วก็เป็น The Empress ด้วยนะคะ เป็นคนรักที่ดีมากๆนะ ถ้าแต่งงานกันแล้วก็หมายถึงทำหน้าที่สามีภรรยาที่ดีค่ะนะในช่วงเวลานี้นะคะ เขาติดอยู่เรื่องเดียวแหละก็คือเรื่องอาการใจร้อนหรือว่าการดื้อดึงเอาแต่ใจนะคะ passion ของเขาเนี่ยมันมีเยอะนะคะในช่วงเวลานี้ มาดูที่บทสรุปบ้างนะคะ ปักแรก แปดเหรียญกลับหัวนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความวิตกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องงานเงินของตัวเองนะคะ คืออาจจะคิดว่าทำได้ดีกว่านี้ แล้วตอนนี้ยังไม่ตอบโจทย์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามต่อไปหรือว่าวางแผนนะคะ ถ้าคุณสะสมอะไรดีๆมาเป็นระยะเวลานานเนี่ย อีกไม่นานมันก็จะแบบส่งผลที่ดีได้นะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เหมือนกัน ถ้าใครที่เพิ่งคบหาเนี่ยให้เวลากันสักนิดหนึ่งนะคะ คนคนนี้เขาพร้อมที่จะลงหลักปักฐานกับคุณอยู่แล้วค่ะ พลังงานเขาดีนะคะ ไพ่ใบต่อมาเป็นอัศวินถือดาบขึ้นกลับหัวนะคะ อาจจะมีบางช่วงเวลาที่มันไม่ได้ดั่งใจเราบ้างนะคะ มีแบบอารมณ์ที่ทำให้เราหงุดหงิดได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของคำพูดเนี่ยเราก็ต้องระวังเหมือนกัน ถ้าช่วงเวลาที่ทำให้หงุดหงิดเนี่ยมันมาถึงนะคะ ก็อย่าใจร้อนนะ justice นะคะ ท้ายที่สุดแล้วอะไรที่คุณรอคอย อะไรที่คุณยังไม่แน่ใจก็จะเกิดความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ถือว่าดีนะ แล้วก็สองถ้วยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ปิดท้าย คุณสองคนเนี่ยจะมีช่วงเวลาดีๆให้แก่กันค่ะ ในช่วงของต้นเดือนนี้ มีความเข้าใจที่ดีนะคะ มีเวลาได้ใช้ร่วมกัน แล้วก็ถ้าคู่ไหนเคยมีปัญหานี่หมายถึงการคืนดีนะคะ ขออภัยเสียงแทรกด้วยนะ มาถึงไพ่เราเข้าต่อเลยนะคะ Finance and Career นะคะ Chemistry แล้วก็ Reconciliation เนี่ยค่ะ อย่างที่เมย์บอกการงานเด่นนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็ถ้าคู่ไหนมีปัญหาจะได้เคลียร์ใจค่ะ พลังงานการกลับมา แล้วก็ความเข้าใจนะคะ เกิดขึ้น ก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรกันก็หมายถึงความสัมพันธ์ราบรื่นดีนะคะ มีความเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีค่ะ แต่ว่างานก็เด่นพอๆกับเรื่องความสัมพันธ์เลยนะคะ เดี๋ยวมาดู คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ จาก Angel Answer นะคะ Ask for help from others นะคะ Peaceful Restoration แล้วก็ Trust จักรวาลบอกว่าถ้าต้องการความช่วยเหลือนะ สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณไว้ใจได้ หรือว่าคนรักก็ได้นะคะ ปรึกษาหารือกันได้ แล้วก็ peaceful restoration ค่ะ ทางออกที่ดีจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจ หรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะ แล้วก็ trust มีความเชื่อมั่นนะ โดยเฉพาะเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าคุณมีความสามารถ คุณมีคุณค่า คุณจะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ เป็นพลังงานด้านบวกนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะที่ไพ่ Love Message นะคะ ยังไม่ทันจะสับเลย ล่วงมาแล้วนะคะ Forgiveness ค่ะ Stop focusing your energy on past events, for life is too precious to waste. You create your reality by what you think, dream and imagine. ก็เขาบอกว่าการให้อภัยนะคะ ในช่วงเวลานี้เป็นสิ่งที่ดีนะหยุดการที่เราจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้ว โดยเฉพาะเรื่องที่มันไม่ดีนะคะ มันเสียเวลาชีวิตนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยสามารถที่จะ create ได้โดยการคิดบวกนะคะ ความฝันดีๆที่คุณต้องการนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปจมตัวเองกับอดีตที่ไม่ดี แต่ให้จินตนาการสิ่งที่ดีนะคะ ที่คุณอยากได้ดีกว่านะ ก็เหมือนเป็นการ manifest อะนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวพฤษภแล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะ ถ้าคุณอยากเคลมคำทำนายนี้พิมพ์น้อมรับได้เลยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามโปรโมชั่นได้ค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ